เป็นการแสดงอันทรงคุณค่าและหาชมได้ยากสำหรับการแสดงรามายณะหรือการแสดงโขนในเรื่องรามเกียรติ์มหากาพย์ทางด้านวรรณกรรมที่โด่งดังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลร่วมกันในประเทศแถบอาเซียนทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของความเชื่อเกี่ยวกับคติว่าพระมหากษัตริย์คือองค์อวตารของพระนารายณ์ลงมาปกครองโลกมนุษย์เพื่อให้สงบร่มเย็นเป็นสุขซึ่งจัดแสดงให้ได้ชมกันตลอดสี่วันเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายในสามสถานที่ทั้งหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยท้องสนามหลวงและไอคอนสยามสำหรับเทศกาลการแสดงรามายณะนานาชาติ International รามายณะ Festival เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประสบกนิกรชาวไทยรวมถึงการแลกเปลี่ยนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติอาเซียนผ่านการแสดงรามายณะเผยถึงความงดงามความโดดเด่นและเอกลักษณ์ทางนาฏศิลป์ของประเทศต่างๆที่เป็นมรดกร่วมของมนุษยชาติ โดยงานเทศกาลการแสดงรามายณะนานาชาติก็มี แปด คณะ แปด ประเทศอาเซียนเข้าร่วมได้แก่อินเดีย กัมพูชา เมียนมา สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และคณะนักแสดงของไทยจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรและภาคีเครือข่ายต่างๆร่วมกันจัดขึ้น อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นการแสดงจากอินเดียในชื่อชุดอวตารทั้งสิบ โดยคณะนักแสดงนักเต้นรำคลาสสิก นักออกแบบท่าเต้นที่มีชื่อเสียงและได้รับการยกย่องมากที่สุดของอินเดีย พร้อมกับบทเพลงสุดไพเราะภาษาติลกู โดยผู้ประพันธ์ในสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่พรรณนาถึงอวตารทั้งสิบของพระวิษณุ หรือที่เรียกว่านารายณ์สิบปางสอดประสานกับท่วงท่าลีลาการร่ายรำหรืออภิญญะสื่อถึงศรัทธาภักดีอันสูงสุดที่มีต่อพระราม พระรามสยุมพรจากมาเลเซียที่เป็นระบำโอดิซีของแท้ดั้งเดิมสร้างสรรค์ขึ้นโดยครูผู้บุกเบิกระบำโอดิซีผู้ล่วงลับพาลาวีที่ดัดแปลงขึ้นใหม่ให้เป็นระบำกลุ่มสื่อถึงการเชิดชูพระรามในฐานะวีรบุรุษรามายณะ พระรามตามกวางลักสีดาจากเมียนมา ชวนให้ผู้ชมอมยิ้มไปกับความทะเลนของเจ้ากวางทอง ตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อพระรามนางสีดาและพระลักษณ์เข้าไปในป่า ทศกัณฐ์จึงสั่งให้ม้ารีดแปลงเป็นกวางทองงดงาม เมื่อนางสีดาเห็นกวางทองก็ปรารถนาอยากได้และพยายามจับแต่ไม่สำเร็จ จึงขอให้พระรามไปจับกวางทองให้ ซึ่งทันทีที่การแสดงจบก็เรียกเสียงปรบมือได้อย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ ขณะที่การแสดงจากประเทศไทยมาแสดงในชุดนารายณ์ปราบนนทก โดยสำนักการสังคีตกรมศิลปากรที่กล่าวถึงอดีตชาติของพระรามและทศกัณฐ์ตอนที่ทศกัณฐ์เกิดเป็นยักษ์ชั้นต่ำทำหน้าที่ล้างเท้าให้เหล่าเทวดานางฟ้าที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรยังเขาไกรลาศพร้อมถูกกลั่นแกล้งถูกดึงผมจนศีรษะล้านตนจึงเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อกราบทูลว่าถูกกลั่นแกล้งและไม่เคยได้อะไรตอบแทนเลยพระอิศวรทราบเช่นนั้นจึงประทานนิ้วเพชรให้ชี้ไปที่ใครคนนั้นก็จะตายเมื่อนนทกได้รับพลังนั้นแทนที่จะใช้ปกป้องตัวเองแต่กลับเอาไปไล่แก้แค้นเทวดาล้มตายจำนวนมากพระอิศวรเห็นเช่นนั้นจึงสั่งให้พระนารายณ์ไปปราบนนทกซึ่งก่อนนนทกสิ้นชีพก็ตัดพ้อว่าตนถูกเอาเปรียบเพราะพระนารายณ์มีถึงสี่กรแต่ตนเป็นยักษ์มีแค่สองมือพระนารายณ์จึงท้าให้นนทกไปเกิดใหม่เป็นทศกัณฐ์ยักษ์ที่มียี่สิบมือและตนจะไปเกิดเป็นมนุษย์มีเพียงสองมือเพื่อมาสู้กันใหม่จุดเริ่มต้นของศึกระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ในเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ